ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ แพรก็จะไปเอ่อซื้อรถให้กับแม่นะคะ เพราะว่าจะเป็นวันเกิดของโอแล้ววันที่
เฮ้ ย
สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้แม่ซื้อเองแล้ว
ผ่อนเอง
ไม่ แม่ไม่ได้ซื้อเองแล้วเซอร์ไพรส์กว่านั้นแม่ฝันว่าแพรซื้อรถให้อ่ะ คือจริงๆมันมีที่มา จริงๆปีเนี้ยเรา plan ว่าเราจะซื้อรถให้แม่อยู่แล้ว เพราะว่ารถของแม่นั้นมันแบบ มันมันนานแล้วแหละ คงจะต้องเปลี่ยนแล้วแหละ มันก็ตามอายุแล้วเนาะแล้วแม่เนี่ยก็เริ่มอายุเยอะขึ้น
ใช่
แล้วเขาก็ใช้รถเยอะมาก แพรก็เลยรู้สึกว่า เออ แพรเป็นห่วงแม่เรื่องการใช้รถมากๆ รถเขาแบบ ก็เป็นผู้หญิงไม่มีแฟน ก็เลยจะดูแลรถไม่เก่ง เพราะฉะนั้นใครดูแลรถเก่งๆ ก็ติดต่อเข้ามาส่งโปรไฟล์ได้ค่ะ <laughs> ก็หาให้แม่ไปด้วยเลยนะคะ ก็เดี๋ยวแพรก็มาดูไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
เออ
ทีเนี้ยวันเนี้ยก็จะเป็นวันที่ทำเรื่องยื่นกู้แล้วแหละ นี่นะคะ เราก็มาถึงแล้ว เรามาซื้อตรงนี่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 มันอยู่ตรงราชพฤกษ์อะ
เราจะฝึก
เราก็มาถึงแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราก็นัด พี่สาวเรามาด้วยค่ะ
เฮ้ย
นั่นคือคันนั้น คันนั้น เอ็ม จี คันนั้น เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ แต่ว่าจริงๆที่เนี่ยมันไม่มีรถรุ่นร้อยปีให้ดูนะ คือตัวแพรเองอะกับพี่นิกที่มาดูรถก็ไม่ได้เห็นตัวร้อยปี เราก็ดูใน YouTube เอา ไม่มีโชว์ มันต้องเป็นรถแบบเหมือนต้องสั่งเท่านั้นน่ะ มันเออ
Limited
มันเป็น limited แล้วมันต้องสั่งเท่านั้น ไม่มีให้ดูเลยนะคะ นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ เข้าไปข้างในกันพร้อมกับ เฮ้ย เราจะบอกว่าไอ้ตัวเอกสารใช่ป่ะ มันต้องแอบแม่มากๆ เพราะปกติอะแม่เขาจะเป็นคนดูเรื่องแบบบัตรประชาชน เรื่องทะเบียนบงทะเบียนบ้านอะไรเงี้ย ล่าสุดเว้ย ก็คือขอทะเบียนบ้านเดี๋ยวจะแคปไลน์แล้วส่งให้ดู บอกว่าขอทะเบียนบ้านหน่อยแม่ถามว่าเอาไปทำอะไร นี่ก็เลยบอกว่า อ๋อ เอาไปทำบัตรประชาชนจ้า แม่ก็ถามว่า เอ้าทำไมทำบัตรประชาชน ก็เลยบอกว่า รูปมันไม่สวย
เออ
แล้วนางก็เชื่อเว้ย ตลกมากปะ
Uh, let's fly away, just you and me. I need a little break from the city.
นี่นะคะเรากู้รถกับธนาคารทิสโก้เป็นแบบศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วยนะ
อืม
ใครที่แบบ
ห้าปี
ใครที่อยากจะออกรถก็คือกำเงินมานิดเดียวไม่ต้องไม่ต้องเสีย
ที่มาสด้าเขาบอกว่าจองรถต่ำสุด
ดอกเบี้ยด้วยเออ หนึ่งพันบาทเอ้ยนี่เหมือนเป็นเซลล์ด้วยเลย
To you, baby, you're golden. Time moves, I never noticed. Just can't get enough. Got me wonderstruck.
ยื่นเอกสารเรียบร้อยแล้วที่เหลือก็รอเขาอนุมัติ
ใช่
ก็อนุมัติประมาณกี่วันอะ
ผมจะประมาณประมาณ หนึ่งวันก็ทราบแล้วครับ
หนึ่งวันรู้เลยว่า
ไวมาก
ใช่ใช่
หนึ่งวันทำการนะหนึ่งวัน
รู้เลยว่าจะเป็นหนี้
ใช่
ทำการ
หรือยัง
อ่ะสมมติเซ็นวันนี้พรุ่งนี้ก็ทราบผลแล้วครับ
อ๋อ
เร็วม
ไวมาก
เร็วมาก
าก
เร็วมากเร็วมาก
แนะนำเลยนี้
สวัสดีครับ
ใครต้องการซื้อมาด้า
ครับผมเป็นที่ปรึกษาการขายมาด้านะครับ
อยู่ที่โชว์รูมไหนครับ
มาด้านาทีราชพฤกษ์ครับผม
โอเค
มาได้เลยมาคุยกันก่อนได้ ไม่ต้องซื้อก็ได้
แล้วยังไงคือแผนยังไง
ก็ แผนจริงๆคุณแม่เขาจะลดได้แล้วลดลดลดมาถึงแล้ว
วัน รถมาถึงแล้ววันนี้กู้ผ่านแล้ว มันเร็วมากเลยเว้ยเรามากู้กันวันนั้นใช่ป่ะอีกวันหนึ่งอะ
ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงคือผลออกโทรบอกว่าผ่านแล้ว
อืม
แล้ววันนี้ผ่านมาประมาณเจ็ดเจ็ดวันแล้วมั้งห้าหกวันอะจำไม่ได้รถเราก็มาถึงแล้วเพราะปกติเขาไม่มีให้ดูที่โชว์รูมอ่ะนี่นะคะรถของเรารุ่นร้อยปี
อืม
เฮ้ยสวยมาก
รุ่นร้อยปีก็คือจะแบบเป็นเป็นเบาะสีแดง
เฮ้ยอันนี้เหรอ
กระจังใช่นี่กระจังคือแบบ
เออกระจังสีดำดุ
เฮ้ยดูดีมาก
นี้ ดูมาก
มาก
ดูเหมือนรถสปอร์ตเลยนะ
ใช่
ใช่
ดุมาก
แล้วก็ตัวดุมล้อด้วย
แล้วก็ตรงล้อเปิด
อ๋อ
ดุมล้อเป็นร้อยปี
มานี่เร็ว เออล้อแม็กมาเลย
ร้อยปีนี่ไม่ไม่ได้ไปถึงร้อยปีนี่คืออายุร้อยปีแล้วนะ
เปิดดูได้ไหม หมายถึงอายุแม่
<laughs>
นี่ข้างในก็คือหรูหราเพราะว่าตัวเนี้ยเป็นสี
หุยคุณแม่
ดูเบาะ
ขาว
ใช่นี่สีขาวเห็นไหม
คอนโซลเป็นสีขาวนี่เบาะเป็นสีแดง
โซนสีขาวหมดเลย
มีซันรูฟอีก
อือหือ
มันเปิดได้แบบเปิดหลังคาไม่ได้ เปิดซันรูฟได้ เปิดซันรูฟแบบนี้ได้
ออกมาถึงเพื่อนใช่ไหม
อ๋อโอ้ยดูด
เออ
ี
คุณมาดูข้างหลังเร็ว นี่ มันก็จะเป็นแบบรุ่นห้าประตูนะ เฮ้ยแต่ตรงนี้สีขาวคือปังอะ
ดูแพงมากเลยอ่ะ
สวยนะ
สวยเนาะ
แพงมาก
สวยนะ
ไปกู้อีกคันหนึ่งสรุปเอาแผนนี้ก็คือให้ก่อนวันเกิดอ่ะแล้ววันเกิดอ่ะมันจะมีประเด็นเว้ยถ้าเกิดสมมติให้ก่อนวันเกิดพอถึงวันเกิดปุ๊บเขาจะต้องรู้สึกว่าเอ้าเราต้องได้อะไรอีก
เออ ไม่ ไม่พี่ว่าแม่เข้าใจ
ไม่แล้วล่ะชิ้นใหญ่แล้วโอเค
จริงเหรอ
นี่มันโคตรใหญ่แล้วชิ้นโคตรใหญ่แม่เซอร์ไพรส์กว่านึงคือ
ชิ้นใหญ่มาก
แม่ซื้อเองแล้วไม่แม่ไม่กู้เองแล้วเซอร์ไพรส์กว่านั้น
ผ่อนเอง <laughs>
อ้าวโอ้ก็กู้เหมือนกัน
แม่ทำไม่ได้
ชนเลย
นี้นะคะก็จะเป็นวันที่เราได้รถแล้ว ซึ่งวันนี้มันเป็นวันที่ยี่สิบสองไม่แน่ใจว่าไปซื้อรถวันที่เท่าไหร่อะแพรจำไม่ได้แต่ว่ามันผ่านมาสองอาทิตย์แล้วซึ่งวันนี้แพรมาเอาเอ่อซีดีให้แม่พอดีเพราะว่าตอนนี้เขาว่าเอ่อกระดูกสันหลังเคลื่อนสามข้อซึ่งนอนตลอดเลยก็คือขับรถไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นอกจากนอนนะคะแล้วรถมันได้แล้วแหละก็เลยคิดว่าเออเอามาให้นางก่อนละกันจะได้มีกำลังใจเนี่ยเรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่จะไปโชว์รูมไปรับรถเสร็จแล้วก็จะแวะไปซื้อดอกไม้ให้เขาสักช่อหนึ่งนะคะแล้วเราก็จะกลับบ้านเดี๋ยวเรามาเอารถให้แล้วเราก็จะเอามาจอดไว้ตรงหน้าบ้านแล้วก็ให้เขาลงมาเซอร์ไพรส์คุณแม่นะคะโอ้โหของรกมากค่ะก็คือความลูกอะเนาะก็มาถึงโชว์รูมแล้วนะคะนี่ก็เซลล์ของเรา
นี่มายืนรอเลย
ครบมากวันนี้แต่งตัวแล้วก็รถเราอยู่ทางนี
ใช้่ น
คันี่นี้สวยงามมาก
Stars up above me, stars in my eyes, fire below me, starting to rise. I'm my own captain, hanging on tight tonight. Pointless to try and turn back the time. I've never been this.
แล้วก็จะให้ดูว่าเล่มเขาสวยงามนะ
อุ้ยนี่คือเป็นซีรีส์ร้อยปีเหรอ
ใช่เราจะได้เป็นแบบรุ่นร้อยปีเลย
จริงเหรอ
เออก็คือสวยงามมากดูดิพรีเมียมเวอร์
อุ้ย อุ้ยรีโมทล่ะ
รีโมทก็คือเป็นแบบนี้เป็นกล่องรีโมทแบบนี้รีโมทมีสองอัน
อ๋อนี่ นี่
แล้วอันเนี้ยคือ
นี่ ดู
เออ
ร้อยปีเลย
แล้วอันเนี้ยคือมันสามารถถ้าสมมติแบตหมดใช่ปะมันก็คือสามารถแกะตรงนี้ออกมา แล้วก็มีกุญแจรถอยู่ข้างใน
อ๋อ
คือถ้าสมมติแบตมันหมดอะฉุกเฉินอะ
ถ้าอยากได้รับการบริการก็มาที่โตโยต้าเอ้ยมาสด้า
ก็เซลล์คนนี้ค่ะ
นาที
รวดเร็ว มาก
In my life, load up my spaceship, tear through the sky. I might leave regrets and wishes and hopes and bets and wondering what would happen. Think I leave it all behind. I don't wanna wake up.
อันเนี้ยเป็นของขวัญชิ้นแรกในชีวิตที่แพรแบบให้แม่ ตั้งแต่แบบว่าทำงานมาไม่เคยให้ของขวัญอะไรแม่เลยนะ นี่คือชิ้นแรกจนแบบทุกวันเนี้ยที่เลือกที่จะให้ตอนเนี้ยพอรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็พอมีเงินเก็บบ้าง แล้วก็เลือกรถที่มันไม่ได้แบบ ไม่ได้อู้ฟู่เกินไปอ่ะ ก็คิดว่าแม่น่าจะชอบมาก เพราะว่าเขามา present นานมากแล้วอะเพราะโอก็ไม่มีรถใช้รถคันเก่ามันก็เป็นของแพรเองอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ดีเขาไม่ได้ชอบ ก็เลยเออ เอาวะอะไรเงี้ย ปีนี้ก็ให้ของขวัญแม่สักหน่อย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าบ้านแล้ว
ถอยถอยไปได้อ่า
พร้อมกับดอกไม้แม่น่าจะอยู่ข้างบนห้องทีเนี้ยเดี๋ยวเราก็ให้แม่เดินลงมา ซึ่งแม่เขาจะเดินไม่ค่อยไหวมาพร้อมกับที่บล็อกหลัง
อ่า
นี่ค่ะ เราก็ให้ปุ้ยไปพูดว่า แพรเรียกลงมาข้างล่าง ก็
อืม
ไม่รู้ว่าแม่จะยอมลงมาไหม แต่คิดว่าคงลงเพราะว่าแพรเป็นคนเรียก
อืม
ก็เลยแบบเออถ้าแม่ลงมาข้างล่างแล้วเดี๋ยวให้ปุ้ยเดินเปิดประตูแล้วก็เรียกแม่อะไรอย่างนี้
อืม
รอลุ้นมาก ตื่นเต้นเพราะว่าเป็นของขวัญชิ้นแรกที่ให้แม่ตั้งแต่โตมาไม่เคยให้อะไรเลยก็อันนี้ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดปีนี้ก็ใหญ่นิดนึงนะคะก่อน Congratulations
อ้ายตายแล้วอ่ะ
อ่ะ
โอ๊ย
ดีใจด้วยค่ะ นิวค่ะ
ขอบคุณ จะร้องไห้โอ๊ยขอบคุณมากอ่ะ
ให้เป็นของขวัญวันเกิดปีนี้ ใช้อย่างรักษา เพราะไม่เคยซื้ออะไรให้เลย ก็เป็นของขวัญชิ้นแรกที่ให้ลองไปดูต้องไปแกะเอง
โอ๊ยตายแล้วอ่ะโอ๊ยปกติเคยแบบแปลกใจว่าคนดีใจทำไมต้องร้องไห้โอ๊ยรถใหม่ฉันโอ๊ยทำไมแพ้จองได้อ่ะโอ๊ย
เป็นไงชอบไหม
โอ๊ยชอบอะอุ๊ยพวงมาลัยเบามากเลยอ่ะพรุ่งนี้ไปกายภาพมีรถแล้ว
ดึงออกเลย
โอ๊ยตายแล้วไม่รู้จะดึงอะไรออกก่อนเลยเดีย
แกะอ่ะอ่ะดอกไม้มานี่ก่อน
ใหม่มาก
ไม่เราบอกแม่อย่าเพิ่งแกะยืมเขามา
เฮ้ย
ยืมศูนย์
แรงนะ
เค้กหารกัน
อ๋อขอบคุณมากกอดกอดแม่
หารกันให้
โอ
กอดพี่นิกด้วยขอบคุณมากเลย
้
ยินดีด้วยนะครับแม่
ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
คือแบบรู้สึกแบบ ไม่คิดเลยว่าแบบจะได้แบบรถแบบ
รู้สึกยังไง
อย่างเงี้ยรู้สึกแบบดีใจมากมันเป็นรถที่เรารู้สึกว่าเราอยากได้มากแต่ก็คุยกับพี่นิกว่าแบบมันแพงเกินไปอ่ะ แพรจะซื้อให้หรือเปล่าไม่คิดว่าแบบจะได้ลดราคาแบบอย่างนี้มา
นี่ แอบคุยกับแม่นี่ก็ไปนี่ก็ไปแอบคุยกับนู่น
เออแม่นางก็คือมี presentation ตลอด ก็คือนกยกโน้ตบุ๊กมาตั้งเสร็จแล้วก็ research น้องแพรคันนี้มันเป็นอย่างนี้
YouTube นี่คันนี้สวยมาก
มันเป็นอย่างนี้เยอะมากแล้วนี่ก็เลยแบบเออพอมาคุยกับพี่นิกว่าเออพี่นิกก็พี่นิกก็บอกว่าแม่ก็สมควรที่จะได้รถใหม่มันมีเหตุและผลนะทุกคนมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีเรามีเงินแล้วเรามาซื้อไม่ใช่เพราะว่าแม่เป็นคนใช้รถเยอะมากแบบ
ใช่
ไปต่างจังหวัดไปนู่นไปนี่ไปหาหมอเขาจะไปเองเราแบบแพรไม่ได้ไปส่งหาหมออะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า
ใช่
เออความปลอดภัยของรถอ่ะมันสำคัญมากโอเคมันราคาสูงแต่ว่ารถอ่ะมันใช้หลายปีมากมันไม่ได้แบบ
ถูกต้อง
มันไม่ได้เหนือบากว่าแรงแล้วก็ไม่เคยให้อะไรโอเลยในชีวิตเนี้ยนี่คือชิ้นแรกที่ให้ที่แบบเป็นชิ้นจริงๆ ก็ดีใจที่ชอบ ใช้อย่างรักษา
เอาหอมแก้มเลยดิ
เอ้
ไม่ได้หอมแก้มลูกมานานแล้วอ่ะ
ย
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์สำเร็จนะคะ
เย่
ก็เดี๋ยวเรารอติดตามคลิปต่อไปถ้ามี
เกือบไม่สำเร็จเพราะว่าอะไรไหมแม่ฝัน
แม่นางฝันเว้ย
พีคมาก
เออเซนแรงเวอร์
อาโอเล่าความฝันดิคือในระหว่างที่เราอะรอรถอยู่อะแม่นางก็
ใช่จองแล้วทุกอย่างเสร็จแล้ว
อยู่ดีๆนั่งรถไปไหนกันไม่รู้นางก็พูดขึ้นมา
บอกว่าแบบเออแพรโอ้ว่าฝันว่าแพรซื้อรถให้อ่ะเออแล้วแบบมันจะต้องได้รถ
เออ ไอสองคนนี้ก็ตกใจเฮ้ย
นี่ก็ล็อกแรกมาว่าใครหลุดเปล่าวะอีปุ้ยหรือพี่เจ๋งวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงก็คือฝันแม่น
อุ้ย เออ เออ
งวดต่อไปเลขอะไรคะอะไรอย่างเงี้ยต้องมา ก็ถือว่าโอเคสำเร็จนะก็ดีใจนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
เออ
Happy birthday to you. 항상 웃게 해줄게. 너의.